สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 20 เมษายน 2563 นะครับ วันนี้เราจะเช็คสภาพรถไถนะฮะคันนี้เป็น2เพลาคันหน้าคาโลเกียร์กลางนะครับ รุ่น 6610 นะครับคันนี้เราได้ตกลงซื้อขายกลางกับแบบกลางอากาศมาไม่ได้ดูรถนะฮะ นะครับผมเป็นรถที่เครื่องดีเกียร์ดีนะฮะแต่ท่อนท้ายไม่สวยนะครับ นะฮะ เสื้อท้ายแตกนะฮะวันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเสื้อท้ายใหม่ครับผม
ดีไหมล่ะ
หรือเช็คใหม่ทั้งคันนะฮะ
ทำได้ยังผมไหมล่ะเออทำไม่ดีเออทำได้ยังผมไหมล่ะ คิดได้ยังผมไหมล่ะ
นี่ผมคนนี้ทีมงานช่างธงนะฮะ หรือท่อนท้ายออกหมดแล้วนะครับนี่ เช็คใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับท่อนท้าย เปลี่ยนเสื้อท้ายใหม่นะฮะเช็คระบบฝาไฮ เปลี่ยนปั๊มขาวใหม่เปลี่ยนวอลแพ็กใหม่หมดเลยนะครับ นี่ฮะวอลแพ็กเป็นวอลแพ็กเชียงกงนะฮะเมื่อสักครู่เราจัดอะไรมาครับนี่ฮะ ปั๊มขาว อยู่ในกล่องนะฮะอันนี้วอลแพ็ก นะครับ สำหรับคันหน้าเช็คเสร็จหมดแล้วครับผม ตัวนี้นี่ท่อนเกียร์เป็น 40 นะครับเป็น 610 เสื้อลายปั๊มกลมเป็นดีโตชิเตี้ย นะฮะเป็นตัวสุดท้ายครับเกียร์เป็น 40 นะฮะ E9NN นะครับ นี่ฮะ ดูครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะใส่เทอร์โบด้วยนะครับ เครื่องดีปั๊มดีนะครับเกียร์ดีครับ ก่อนที่เช็คนะฮะเราก็ทำการทดสอบแล้วครับผมอันนี้เป็นเฟืองหน้าครับเฟืองหน้าถือว่าสวยอยู่ครับ เดี๋ยวช่างล้างเปลี่ยนซินนะฮะ ใส่เข้าไปใหม่ครับผม เดี๋ยวพาไปดูท่อนท้ายเก่านะครับผม ว่าเป็นเพราะอะไรเราถึงเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ทีมช่างเรากำลัง เปลี่ยนซิน หรือมาแล้วก็เปลี่ยนซินใหม่หมดเลยครับ ดูเฟืองท้ายฮะ ครับ เฟืองท้ายสวยๆครับผม นี่ครับไปดูท่อนท้าย นี่นะครับ
แถวบ้านยังมีชอบแตกเลยเหรอ
ท่อนท้ายแตกครับผมนี่ฮะ เราไม่มีการปิดบังนะครับอะไรไม่ดีเราบอกให้ดูให้เห็นเลยนะฮะ แตกครับผมนะครับเราก็เลยสั่งเสื้อท้ายมาใหม่นะฮะ สั่งร้านอะไรมาเมื่อสักครู่ นี่ครับ อาจจะ สาเหตุที่แตกอาจจะขันน็อตแตกนะครับ หรือไม่ก็งัดฮะ งัดยกเวลายกข่างแล้วเข้าไปขัดอะไรสักอย่างนะครับเห็นไหมฮะแตกหมดเลยครับ ร้าวในเลยฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับผม ตัวนี้เราสั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆวันนี้คงถึงนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับบรรยากาศ การมาเอาเรา ท้ายที่ร้านไหลเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับสำหรับการเช็คคันนี้นะฮะ อันนี้ครับผมมาวันนี้มาเอาเสื้อท้ายแล้วนะครับ นะฮะ ดูชิงกงเลยครับ ครับผมตอนนี้เสื้อท้ายได้มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างป้อมยกลงนะฮะ เดี๋ยวช่างเราล้างความสะอาดฮะได้ใส่ประกอบไปต่อนะครับ นะฮะ คราวนี้นี่เราเช็คระบบ PTO ด้วยเลยนะครับ PTO นี่เปลี่ยนใหม่ ซื้อของเก่าเก่านอกใส่นะฮะ PTO ระบบ PTO ทำให้ใช้งานได้เลยครับ
เอาคันนี้ออกก่อนก็ได้เนี่ย
ไหนๆรื้อแล้วก็ให้จบทีเดียวเลยครับผม เดี๋ยวเราดูอีกทีตอนประกอบใส่แล้วกันนะครับผม แดดร้อนครับตอนนี้ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นวันที่2นะฮะ ของการประกอบ เช็ค 6610 คันหน้าคาโร่เกียร์กลางนะครับผม นี่ช่างของเรากำลังใส่ สะโพกใส่เฟืองท้ายครับ นะฮะ ถ่ายให้ดูครับเป็นระยะระยะนะครับผม นี่ครับยัดเฟืองท้ายเข้าไปนะครับ นี่ปั๊มเข่าใหม่เลยนะฮะใส่เสร็จแล้วครับ ครับว่าวันนี้น่าจะประกอบเสร็จนะครับ ผมได้ยินเสียงเครื่องนะฮะสำหรับเทอร์โบนั้นเราจะติด หลังจากทำสีเสร็จแล้วนะครับ ค่อยติดเทอร์โบที่หลังนะฮะ ถ้าติดตอนนี้จะทำสีจะเลอะเทอะนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านฝาไฮไหมครับผมฝาไฮ ทำการเป็นลูกยางปั๊มแดงนะครับ เช็คระบบตั้งจังหวะใหม่นะครับ
โอ้โหบอกพี่หนังเปล่าเลย
ครับผมนะฮะ
มันใช้ลูกเขาแล้ว
หลังจากที่ใส่สะโพกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาใส่ล้อหน้านะฮะใส่ชั่วคราวครับ เดี๋ยวจะทำการ ตัดท่อนคลัตช์ต่อไปนะฮะหรือเช็คระบบคลัตช์นะครับ คลัตช์หน้านี้เราเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ใส่น็อตคร่าวๆก่อน ครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับคันนี้ครับ6610คาน่าคาโร่นะฮะ ครับผมตัดท่อนคลัตช์ครับ ก็เช็คดูถ้ามีอะไรเสียนะครับมีอะไรเสียเราก็จะทำการเปลี่ยนนะฮะ ถอดได้เลยนะเสร็จแล้วถอดได้เลย ดูแผ่นดูอะไรเลย สวยไหมช่างท็อปแผ่นสวยไหม
สวยอยู่
แผ่นสวยอยู่นะฮะช่างท็อปว่านะครับ ลูกปืนคันเล็กนะฮะ คันเล็กเป็นไง
เปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนลูกปืนคันเล็กนะครับผมลูกปืนคันเล็กคันใหญ่เปลี่ยนนะครับ ครับผม ดูไปเรื่อยๆครับ ครับผมหลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วครับใส่น้ำมันใหม่นะครับ โอ้โหนี่ครับ ล็อกแฮมนะฮะ สามถังเลยครับผม คราวนี้เราเปลี่ยนซุ้มคลัตช์ใหม่ด้วยนะครับ เห็นช่างบอกว่า ซุ้มคลัตช์ไม่ดีครับ
ทำไปทำมาจะไม่เหลือแล้ว
หมดทั้งคันเลยฮะซ่อม จะไม่เหลืออะไรซ่อมนะช่างว่างั้น <laughs> ต้องแกะซุ้มคลัตช์หน่อยช่างป้อม
ไอ้ทีมงานไหนสักบอม
ทีมงานช่างธงอะ
โอ้
ครับผมเริ่มประกอบตัวคานแล้วนะฮะหลังจากที่เช็คเสร็จเรียบร้อย นะครับผม พอดีเมื่อสักครู่ไม่อยู่ครับไปซื้ออะไร สีเพิ่งจะกลับมานะฮะช่างประกอบเกือบเสร็จแล้วครับ นะฮะนี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ
ติดแล้วติดแล้วเนี่ย
ติดได้เลยอะ
ได้ละได้แล้วนะ ไม่ใช่ใช่ไฟไม่ใช่